สวัสดีจ้า มื้อนี้หนูก็สิมาตอบคำถามอ่าที่ว่าจำเป็นจำเป็นบ่ที่ว่า เรามีแฟนฝอ่าเรานัดคบพบกับฝรั่งต้องมีเซ็กซ์กันครั้งแรกเด้อจ้ะ อันนี้หนูตอบได้เลยว่าบ่จำเป็นนะจ้ะที่ว่าเราคบกัน นัดพบกันครั้งแรกที่ อ่าเราบ่จำเป็นต้องมีเซ็กซ์กับเขา เพราะว่าฝรั่งเขาบ่ได้ เขาบ่ได้อั่นเจาะจงว่าฉันไปกับเธอครั้งแรกเธอต้องมีเซ็กซ์กับฉันนะ ฉันจึงจะรักเธอ มันบ่แม่นจ้ะฝรั่งอั่นเขาก็ให้เกียรติเราคือคนไทยน่ะจ้ะก็ก็ ก็บางคนลางคนเขาก็ ให้เกียรติเราคนที่เขาฮักเราเขาก็ให้เกียรติเราจ้ะสำหรับคนที่เขาฉวยโอกาสเขาอยาก one night stand <laughs> คืนเดียวไป เขาก็บ่แคร์ฉันบ่แคร์เธอ แต่ว่าคนที่เขาฮักเราอีหลีน่ะ เขารอเราได้จ้ะ เขารอเราได้ แล้วมันก็ขึ้นกับว่าสถานะ มันก็ขึ้นอยู่กับอ่า ว่าเรากับเขาคุยกันจั่งใดแล้วเรารู้สึกจั่งใดนำจ้ะ อันนี้เราอันนี้หนูก็บอกบ่ได้บอกตรงตรงบ่ได้จ้ะว่า เราไปหากันครั้งแรกเราต้องมีเซ็กซ์กันบ่อันนี้หนูหนูก็บอกบ่ได้เด้อจ้ะมันก็ขึ้นแล้วกับคนสองคนแล้วก็สถานการณ์ในตอนนั้นนำ มันก็บ่จำอันคำตอบเลยคำตอบนี้นะจ้ะคือว่า บ่จำเป็นจ้ะที่เราไปนำเขาครั้งแรกเราต้องมีเซ็กซ์บ่จำเป็นจ้ะ ฝรั่งลางคนเขาก็ต้องการคบเราเขาต้องการมีหมู่ที่สิพาเขาไปเที่ยวอยู่เมืองไทยน่ะจ้ะ เขาอยากมีคนพาเขาไปเที่ยวแล้วก็คนที่ อืมเจ้าของถิ่นน่ะจ้ะเขาอยากมีคนพาเขาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่คอยดูแลเขาเอาอยู่นำเขาจั่งซี้จ้ะ ลางคนเขาก็มักจั่งซี้แต่ลางคนมันก็มักบ่คือกันจ้ะลางคนก็เซ็กซ์ลางคนก็มักแต่เซ็กซ์ลางคนเขาก็ บ่ได้คิดเรื่องนั้นจ้ะ ฝรั่งคนไทยมันก็คือกันแหละจ้ะ เนาะเราก็หนูก็ตอบบ่ได้ว่าจำเป็นบ่ว่าไปครั้งแรกต้องมีเซ็กซ์กับเขา มันก็บ่เสมอไปจ้ะว่าเราไปครั้งแรกเราต้องมีเซ็กซ์กับเขา มันก็ขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานำขึ้นอยู่กับเขานำแล้วแต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นจั่งใดแล้วเราคิดจั่งใดกับเขา เขาคิดจั่งใดกับเราเนาะจ้ะ อันแต่ละแต่ละคนแต่ละประสบการณ์มันก็บ่คือกันจ้ะ อันหนูก็ตอบได้แค่นี้จากที่ประสบการณ์หนูได้รู้เนาะจ้า จ้าจั่งซั้นล่ะจ้าคำตอบนี้ได้แล้วเนาะเราบ่จำเป็นต้องมีเซ็กซ์กับเขา เขาเด้อจ้ะถ้าไปพบกันครั้งแรกมันก็ขึ้นแล้วแต่อ่าสถานการณ์นำเด้อจ้า จ้าขอบคุณจ้า บ๊ายบาย